วันนี้เราจะมาทำ Smoked Salmon Canapé นะคะ จะมีวัตถุดิบอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะขนมปังนะคะ
มีตัว
ครีมชีส แล้วก็ Smoked Salmon ค่ะ เริ่มจากการปิ้งขนมปังก่อนเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทาครีมชีสลงบนขนมปังนะคะ สามารถทาได้ตามใจชอบเลยค่ะ อย่างของเราชอบแบบหนาๆก็จะโปะเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ พอทาครีมชีสเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็โปะตัว Smoked Salmon ลงไปบนขนมปังเลยค่ะที่อุณหภูมิ
ต่อมาเรานำเข้าเตาอบที่
140 องศาประมาณ 8-10 นาที ก็จะได้ Smoked Salmon ที่สุกมากขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถเลือกท็อปปิ้งนะคะ โรยงาขาวตามใจชอบได้เลยค่ะ จากจะมีงาขาวและงาดำแล้ว เราขอราดซอส truffle mayo นะคะ จาก Hearty Spoon เพิ่มความอร่อยในแบบของเราค่ะ